ธรรมนิพนธ์เรื่อง ข้อพิสูจน์ของสัทธรรมปุณฑริกสูตร เนื่องด้วยขณะนี้ดูเหมือนท่านจะบรรลุพุทธภาวะได้แน่นอน บางทีเทวมาร พญามารแห่งสวรรค์ชั้นที่หก และเดียรถีย์อาจใช้ความเจ็บป่วยนี้พยายามขู่ขวัญท่าน ชีวิตบนโลกนี้มีเวลาจำกัด จงอย่ากลัวแม้แต่น้อย ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า ความเป็นมา ธรรมนิพนธ์ฉบับนี้เป็นจดหมายที่พระนิชิเรนไดโชนิน เขียนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง ปีโคอันที่ห้า เพื่อมอบแก่ท่านนันโจโทคิมิจิ ลูกศิษย์ที่อยู่เมืองซุรุงะ ปัจจุบันคือตอนกลางของจังหวัดชิซุโอกะ ท่านนันโจโทคิมิจิในวัยยุวชน ปฏิบัติศรัทธาอย่างบริสุทธิ์ เช่น เผยแผ่ธรรมอย่างกระฉับกระเฉงร่วมกับพระนิโคโชนิน ต่อสู้เพื่อปกป้องเพื่อนสมาชิก ในเหตุการณ์บีทาธรรมที่อันจิฮาระ ในเวลานั้นท่านนันโจโทคิมิจิอายุ ยี่สิบสี่ ปี เมื่อได้ข่าวว่าท่านนันโจโทคิมิจิป่วยหนัก แม้พระนิชิเรนไดโชนินกำลังเจ็บป่วยอยู่ที่เขามิโนบุ แต่ก็ส่งจดหมายไปเยี่ยมโดยให้พระนิชิโรซึ่งเป็นลูกศิษย์เขียนแทน หลังจากนั้นสามวันพระนิชิเรนไดโชนินได้อดทนฝืนความเจ็บป่วย เพื่อเขียนจดหมายด้วยตัวท่านเองและมอบผ่านทางพระนิโคโชนิน ซึ่งก็คือธรรมนิพนธ์ฉบับนี้ ข้อความที่อยู่ก่อนหน้าข้อความที่ศึกษาในครั้งนี้ พระนิชิเรนไดโชนิน ได้ยกย่องสรรเสริญบิดามารดาของท่านนันโจโทคิมิจิ ที่มีความศรัทธาที่เข้มแข็ง รวมถึงชมเชยจากใจจริงที่ท่านนันโจโทคิมิจิ ผู้สืบทอดความศรัทธาปฏิบัติศรัทธาอย่างไม่ท้อถอย และสอนว่าด้วยเหตุนี้เองอุปสรรคสามมารสี่จึงแย่งชิงกันออกมา อันเป็นสาเหตุขั้นรากฐานของความเจ็บป่วย จากนั้นท่านส่งเสริมกำลังใจด้วยพลังแรงกล้าว่า ชีวิตบนโลกนี้มีเวลาจำกัด ฉะนั้นจงอย่ากลัวแม้แต่การข่มขู่ของมาร จงชนะให้ได้ ท่านนันโจโทคิมิจิรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ต่อความรักและเมตตาของอาจารย์ ที่ทนฝืนความเจ็บป่วยของตนและอธิษฐานให้ลูกศิษย์มีสุขภาพแข็งแรง ท่านจึงปลุกเร้าความศรัทธาให้เข้มแข็งยิ่งยิ่งขึ้น ในที่สุดก็เอาชนะความเจ็บป่วยได้ หลังจากนั้นท่านก็ต่อสู้อย่างถึงที่สุด เพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลและต่ออายุได้อีก ห้าสิบ ปี เปลี่ยนพิษเป็นยา ด้วยความศรัทธาแห่งอาจารย์กับศิษย์ไม่เป็นสอง อาจารย์อิเคดะกล่าวว่าหากลูกศิษย์อยู่บนเส้นทางที่ไม่เป็นสองกับอาจารย์จนถึงที่สุดแล้ว ไม่มีธรรมชาติมารใดๆที่ไม่สามารถตีแตกได้ หากอาจารย์กับศิษย์เป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่มีความเจ็บป่วยหรือเรื่องใดๆที่ไม่สามารถเปลี่ยนพิษเป็นยาได้ หากอธิษฐานด้วยจิตใจที่ประสานกับความเชื่อมั่น อันยิ่งใหญ่ของอาจารย์ จะไม่พ่ายแพ้ความทุกข์ยากทั้งปวงในชีวิต เช่นความเจ็บป่วย และสามารถสร้างสภาพชีวิตแห่งความสุขที่ไม่มีวันพังทลาย ไม่เป็นอะไรแน่นอน ในขณะที่ดิฉันยุ่งกับการเลี้ยงดูลูกและทำกิจกรรมของสมาคม จู่ๆก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร ทำให้ตกใจมาก ดิฉันรู้สึกหนักใจขึ้นเรื่อยๆ เมื่อกังวลว่าต้องเข้าโรงพยาบาลโดยที่ปล่อยลูกเล็กทั้งสองคนไว้ และกลัวว่าจะรักษาหายได้จริงหรือ จึงได้รับคำชี้นำจากรุ่นพี่ฝ่ายผู้ใหญ่หญิง รุ่นพี่พูดถึงคำชี้นำของอาจารย์มาคิงุจิที่ว่า ไม่เพียงหายจากความเจ็บป่วย เมื่อรักษาหายดีแล้วจะยิ่งมีสุขภาพที่แข็งแรงกว่าแต่ก่อนอีก นี่คือธรรมมหัศจรรย์ที่เปลี่ยนพิษเป็นยา แล้วพูดสั้นๆว่าไม่มีไม่เป็นอะไรแน่นอน ด้วยการส่งเสริมกำลังใจที่มีพลังเช่นนี้ หนทางข้างหน้าสว่างไสวขึ้นทันที และดิฉันยังสามารถตัดสินใจได้ว่า เวลานี้นี่เองเป็นเวลาที่จะยืนหยัดด้วยความศรัทธาที่แท้จริง ดิฉันอธิษฐานอย่างถึงที่สุด จากก้นบึ้งของจิตใจว่าจะต้องข้ามพ้นความเจ็บป่วย และบรรลุภาระหน้าที่ในการเผยแผ่ธรรมให้ได้ ด้วยอานุภาพของธรรมมหัศจรรย์ ทำให้การผ่าตัดประสบความสำเร็จอย่างมาก และไม่พบเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นใหม่หรือย้ายไปเกิดที่อวัยวะอื่นอีกเลย หลังจากนั้น ห้า ปีดิฉันก็ได้รับการรักษาจนหายขาด อีกทั้งสามารถสลักความเชื่อมั่นต่อความศรัทธาไว้ในจิตใจของลูกสาว ที่แม้จะยังเป็นเด็กไร้เดียงสา แต่ก็อธิษฐานอย่างจริงจังให้ดิฉันมีสุขภาพแข็งแรงและมีชัยชนะอีกด้วย ลูกสาวทั้งสองคนเดินอยู่บนเส้นทางของผู้สืบทอดของสมาคม โดยลูกสาวคนโตกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยโซคาอเมริกา ลูกสาวคนเล็กกำลังศึกษาที่โรงเรียนมัธยมปลายโซคาคันไซ ตัวดิฉันเองก็กำลังท้าทายในการสนทนาเพื่อแผ่ขยายความสุขด้วยความรู้สึกขอบคุณ ในปีที่แล้วก็มีผู้ใหญ่หญิงในละแวกบ้านยอมรับปรัชญาของสมาคมและเข้าศรัทธา ในคริสตศักราช สองพันสิบแปด ครบ สี่สิบ ปี ที่อาจารย์อิเคดะได้กรุณามอบบทเพลงของจังหวัดชิซุโอกะเคนจิโนะอุตะ ดิฉันจะขับร้องบทเพลงแห่งความเที่ยงธรรมอย่างเต็มภาคภูมิ และก้าวเดินบนเส้นทางแห่งการเผยแผ่ธรรมอย่างสดใสร่าเริง ดังที่อาจารย์มุ่งหวังไว้ว่า ชิซุโอกะแห่งดวงตะวัน ขอให้สลักคำนี้ชี้นำของอาจารย์อิเคดะที่ว่า ไดโมคุแห่งนัมเมียวโฮเรงเงเคียวเป็นยาขนานเอกแห่งการมีสุขภาพดีและอายุยืนยาว ไดโมคุคือจังหวะแห่งบ่อเกิดของสกลจักรวาล และบ่อเกิดของพลังชีวิตอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธะไว้ในจิตใจ พร้อมกับสวดไดโมคุอย่างสดใส และสร้างคลื่นลูกใหญ่ของการสนทนา โดยมุ่งสู่การก่อตั้งสมาคมโซคาครบ เก้าสิบ ปี ในคริสตศักราช สองพันยี่สิบ บรรยายโดยคุณฮิบิกิ โคยามะ หัวหน้ารวมจังหวัดชิซุโอกะ ฝ่ายผู้ใหญ่หญิง